อันถ้าหากว่าผู้ที่มีปัญญาสะสมอบรมสัมมาทิฏฐิ ประเภทวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิก็จะเจริญสัมมาทิฏฐิอันนี้ อาศัยวิเวกความสงัด อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธะน้อมไปเพื่อการสละวางจากการยึดถือสิ่งเหล่านี้ วางอะไรวางอุปาทาน วางกามุปาทานในอารมณ์นั้นๆวางทิฏฐุปาทาน วางศีลพัตุปาทานวางอัตวาทุปาทาน แต่ว่าอุปาทานเหล่านี้ที่คนจะวางได้ต่อเมื่อยังถึง ขันธ์ห้าจริงๆนะยังถึงว่าอย่างไงยังถึงว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ทั้งที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันภายในภายนอกหยาบละเอียดเลวประณีตไกลหรือใกล้ เป็นของที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยปัจจัยเนี่ยประชุมกันขึ้น เมื่อหมดปัจจัยมันก็แตกดับไปเป็นของที่มีความแตกดับเป็นธรรมดาเป็นของที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดาเป็นของที่อาศัยกันและกันเกิดขึ้น ฉะนั้นในนั้นไม่มีอัตตาอยู่ในนั้นเลยไม่มีอัตตสาระไม่มีนิจจสาระไม่มีสุขสาระ สิ่งเหล่านี้พระองค์บอกว่าเหมือนกับของขอยืมเข้ามา เหมือนกับความฝันเหมือนจริงนะชีวิตเราเมื่อวานที่มาฟังธรรมเหมือนจริงนะจริงป่ะ เอาเอาเอามาให้ดูหน่อยจริงที่ว่าเนี่ย มันฝันอะใช่ไหม ชีวิตของเราเหมือนกับสมัยเมื่อก่อนๆหลายๆสิบปีก่อนก็ฝัน ถึงชีวิตในอดีตชาติก็คือฝัน ชีวิตในขณะนี้ก็จะคือฝัน ฝันของพรุ่งนี้ไปถ้าเราไม่อย่างถึงอริยสัจก็ไม่ตื่นก็ชื่อว่าเป็นคนหลับตลอด